มาต่อกันที่เรื่องที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารแล้วก็การบริการให้ได้มาตรฐานนะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่บรรดาองค์กรใหญ่ๆมักจะมุ่งเน้นให้พัฒนานะคะแล้วก็ผลักดันให้เกิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.ล่าสุดนะคะได้จัดสัมมนาที่ชื่อว่ามาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศรายบุคคลของคู่ค้าค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.โดยนายจตุรงค์สุริยศิลป์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนามาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศรายบุคคลของคู่ค้าที่จัดขึ้นสำหรับกลุ่มผู้รับจ้างตัดต่อเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าที่จะต้องเป็นผู้ติดต่อกับผู้ใช้บริการไฟฟ้าโดยตรงและสุ่มเสี่ยงที่จะถูกต่อว่าร้องเรียนจากผู้ใช้ไฟฟ้าการสัมมนาในครั้งนี้จึงจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้แก่กลุ่มคู่ค้าทั้งยังเป็นโอกาสในการได้รับฟังข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกฟน.กับกลุ่มคู่ค้าอีกด้วย
คือเราเนี่ยได้รับการฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยทีนี้เสร็จปุ๊บพอเราได้รับความรู้ตรงนี้มานะครับผมเราก็สามารถที่จะไปถ่ายทอด หรือเราไปปรับใช้ในงานในแต่ละอย่างได้ ก็คือหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้างาน หรือเป็นการพูดหรือว่าการเจรจาทางด้านลูกค้า
ทั้งนี้กฟน.ยังมีแผนที่จะยกระดับการให้บริการในกลุ่มงานต่างๆอย่างต่อเนื่องผ่านการจัดอบรมสัมมนาและการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนทั้งกับพนักงานของกฟน.เองและคู่ค้าที่รับช่วงงานต่อจากกฟน.เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกฟน.ในอนาคตตลอดจนการดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืน
หลังจากที่เราดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้การบริการของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยดีขึ้นนะฮะมีคุณภาพมาตรฐานที่ดีขึ้น แล้วก็จะต้องสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้ไฟสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ได้รับบริการมากยิ่งขึ้นครับ
กฟน.ยังขอเชิญชวนผู้ใช้ไฟฟ้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MEA Smart Life เพื่อใช้บริการงานด้านต่างๆของกฟน.ผ่านโทรศัพท์มือถือเช่นการตรวจสอบค่าไฟฟ้ารายเดือน การดูค่าไฟฟ้าย้อนหลัง การชำระเงินโดยตรง พร้อมรับข้อมูลข่าวสารและการแจ้งเตือนระบบไฟฟ้าต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและเสริมสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้ใช้บริการได้อีกทางหนึ่ง Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน